8:30 น.เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหลังคนร้ายยิง M79 ซ้ำใส่บ้านนายนัจมุดดีนอูมาที่ปรึกษาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอีกรอบเมื่อกลางดึกแต่พลาดเป้าไปถูกบ้านของนายสุไลมานซามาแอร์ซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 8:30 น.เกิดคดีปล้นรถขนเงินอย่างอุกอาจกลางถนนใกล้เมืองมิลานของอิตาลีเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้โดยกลุ่มโจรราว10 คนพร้อมอาวุธหนักครบมือเข้าขัดขวางรถขนเงิน2 คันแล้วขว้างด้วยระเบิดควันและระดมยิงเกือบ50 นัดก่อนฉกเงินและทรัพย์สินไปได้แต่ยังไม่ทราบมูลค่าและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ 9 นาฬิกาตำรวจภูเก็ตเร่งล่าคนร้ายชิงทองน้ำหนัก106 บาทจากร้านทองในห้างโลตัสจังหวัดภูเก็ตและยิงพลเมืองดีเสียชีวิตโดยตั้งรางวัลนำจับ 200,000 บาทให้กับผู้ที่ให้เบาะแสที่สามารถนำไปสู่การจับกุมได้ 10 นาฬิกาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนถาบุตรบอกว่าการพูดคุยสันติภาพกับกลุ่ม BRN ในวันที่ 29 เมษายนต้องเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดเพราะเป็นช่วงใกล้การเลือกตั้งของมาเลเซีย 11 นาฬิกาแอร์พอร์ต ลิงค์เร่งเดินหน้าปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกทางเข้าออกเพิ่มขบวนรถธรรมดาพร้อมเตรียมให้บริการถี่ขึ้นหลังที่ผ่านมามีผู้ใช้บริการมากขึ้น7% มั่นใจเดือนพฤษภาคมจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง